ก็พ่อเขาใหญ่แต่ผมใหญ่กว่าพ่อเขาอะผมก็คิดว่าไงครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เพื่อนพ่อครับอันนี้อันนี้เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ
แม่เขาบอกผมจำได้
ใช่ครับใช่ครับอันนี้จริงครับ
อันนี้แม่บอกมาอีกทีนะครับผมไม่รู้จริงเปล่าไม่เคยเห็น
เป็นรุ่นใหญ่ครับเป็นรุ่นใหญ่ครับหมายถึงว่าเป็นรุ่นใหญ่
แปลกว่ะ
เป็นรุ่น
ใครอ่ะสวัสดีค่ะคุณทากะ
ไปไหน นี่เหรอเพื่อกับใครวางก้อน
เขาจะหอยยะทำไมวะ
เออเขาหอยยะทำไมอ่ะพี่เหมือนผมได้ยินหอยยะหอยยะอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ละ
ไม่แต่นี้แต่แต่อันนี้
ว่าแบบผมเก่งไหมครับ ผมอีโมสองอ่ะ ผมอีโมสองแบบงงๆผมเก่งไหมครับ ผมเก่งไหมอ่ะคุณพูดเองว่าคุณอีโมสองอ่ะพี่จู
ไม่ผมอีโมสองแล้วผมผม cancel ผม cancel แล้วก็ไปอีโมสองคุณนะผมไม่ได้อีโมสองที่เขาแบบ
ผมลูกคุณอาเจไฮนะ
ก็ไม่ได้หมาย
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่นะ เขาเพิ่งรับผมมาครับป๊าป๊าเจไฮเพิ่งรับผมมา
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่นะป๊า
เพราะว่าถ้ารับเขาต้องเล่าให้ฟังค่ะ
ก็เขาบอกว่าคุณไม่อยู่เขา
ยังไม่เจอกันหรือเปล่านะ
ยังไม่ได้เจอกันหรือเปล่านะเขาอะไรนะเขาลืมหรือเปล่าเขาก็เพิ่งรับเมื่อกี้นะนะหรือจะแรปปะล่ะครับแรปปะล่ะครับ
อะไรอ่ะ
ก็แต่คุณพูดว่าอีโมสองเก่งไหมครับ
ผมลูก ผมลูกป๊าป๊าใจหายนะ
ไม่ใช่ค่ะเขาต้องบอก
ใช่นะ
ค่ะ
ใช่นะใช่นะใช่นะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ใช่นะใช่นะอุ้ยอุ้ย
ก็เข้ามาล้วงกระเป๋าเองโอ้จุกจมกอสรอสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดมาล้วงกระเป๋าเอง
โอเคจัดให้
อะไรอ่ะ น้องไข่ค่ะ พี่มาเอาบัตรแก๊งออกค่ะ เอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละค่ะ
มาแจ้งปัญหาอะไรเอ่ยแล้วพี่พี่ก็เห็นรอแป๊บ
ได้ค่ะ
พอดีว่ามัน quest แก๊งมันให้ส่งเกรดหกสิบใบแล้วมันจะแลกเกรด A ได้สามใบอะค่ะ แล้วส่งไปแล้ว พอดีมันในตัวมีห้าสิบใบแล้วส่งไปแล้วไปเอาอีกห้าสิบใบ
ตอนนี้มันมันเป็นปัญหาหมดทุกทุกทุกแก๊งอยู่เลยค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องรอแก้แป๊บนึงอะ
แล้วอันนี้คือจะได้เกรดคืนไหมคะ มันดึงไปตั้งร้อยใบเลยอะค่ะ
แล้วแล้วอ่ะอันนี้เป็นเป็นอะไรกันเหรอคะเนี่ยสามคนนี้
อะไรนะครับ
สาม
พวกนี้ลูกน้องผมไหมครับ พวกอสังหาริมทรัพย์ พวกแบบว่า พวกขายแฟรนไชส์ผมอะ
แต่
ชื่อชื่ออะไรบ้าง
แต่แต่คุณภูเขาเพิ่งบอกว่าพ่อเขาใหญ่อะเขาเขาบอกว่าเขาใหญ่มาก
ก็พ่อเขาใหญ่แต่ผมใหญ่กว่าพ่อเขาอะผมก็คิดว่าไงครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เพื่อนพ่อครับอันนี้อันนี้เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ
แม่เขาบอกผมจำได้
ใช่ครับใช่ครับอันนี้จริงครับ
อันนี้แม่บอกมาอีกทีนะครับผมไม่รู้จริงเปล่าไม่เคยเห็น
เป็นรุ่นใหญ่ครับเป็นรุ่นใหญ่ครับหมายถึงว่าเป็นรุ่นใหญ่
แปลกว่ะ
เป็นรุ่นใหญ่
ผมไม่ผมไม่เคยผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่าพ่อใหญ่จริงเปล่าไม่พ่อผมทำงานต่างประเทศไงไม่ค่อยได้เจอครับ
ใช่ เขาไม่ค่อยได้กลับมาเมืองไทยครับ
ใช่ใช่ทำงานต่างประเทศครับไม่ค่อยได้เจอ ก็เลยไม่รู้ครับว่าใหญ่จริงไหม
แม่ผมก็เลยไม่เลิกเลยใช่ป่ะน้อง
ใช่ใช่พี่แค่บอกว่าติดใจอ่ะไปติดใจไงว่าพ่อมีชู้หรือเปล่า ติดอยู่ในใจไง
มันคาใจมันคาใจ
คิดอ่ะมันคาใจอ่ะก็เลยเลิกไม่ได้อ่ะมันคาใจอ่ะต้องรู้ก่อนอ่ะ
ปวดหัว
แจ็คกี้ก้าวตาดางแจ็คกี้ก้าวตาดาง
แล้วไม่ไปนอนเหรอครับ กินดินไปรอบหนึ่งละ
เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ
โอเคครับ
หมายถึงว่าจะไปนอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปนอนค่ะ
นั่นถ้าเขาบอกว่าจะไปจากพวกมึงนี่ฮาเลยนะอันเนี้ย
เจเจไปส่ง
ไปในใจได้ไหมครับ
แต่อุ้ย
โอ้ย
ครับ
มาทั้งคู่เลยครับ น้องผมชุดฟ้าโสดเหมือนกันครับ เนี่ย
โอ้โหเย้กูยังขับแท็กอยู่เลย
มึงดูเขาขับแต่ละคันดีเฮีย
จริงพี่รออะไรอ่ะแว็ก
มึงดูเขาดิ
แว็กเนอร์
โคตรรวยอ่ะ
เอ้าไหนเธอบอกเธอไม่มีใครแล้วนั่นใครน่ะไอหนุ่มหน้าจืดอ่ะหน้าจืดอ่ะไอหนุ่มหน้าจืดนั่นใครวะโอ้เธอบอกเธอไม่มีใครอ่ะแต่เธอฟ้องแล้วอ่ะเธอฟ้องแล้วอ่ะแล้วอ่ะเหมือนมีปากเสียงอ่ะเหมือนบ้านแตกอ่ะเหมือนมีปากเสียงอ่ะ
คุณไข่หวานคุณอาม
ผมผมทำไม่ได้
ปล่อยผมแล้วจะดึงผมทำไมอ่ะดึงผมทำไมอ่ะเอาผมออกไปดิ
อะไรอ่ะ
ปล่อยผมด่วนเลยครับปล่อยผมด่วนเลยปล่อยผมด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
กระโถน
อะไรอ่ะใครอ่ะสวัสดีค่ะคุณทากะ
ไปไหน นี่เหรอเพื่อกับใครวางก้อน
ทากะ
มันได้ยินอะไรหอยยะหอยยะก็ไม่รู้จะสรุป
เขาจะหอยยะทำไมวะ
เออเขาหอยยะทำไมอ่ะพี่เหมือนผมได้ยินหอยยะหอยยะอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ละ
อ้าว
ไปไปไป
ขออนุญาตใส่บิน
จัดจัดกี่โมงแล้วครับงานเนี่ย ผมแต่งตัวเกินเลยนะเนี่ย
ได้เลยเช็คได้เลยเช็ค overlay เลย
จริงครับน่ารักกว่าพวกผมก็ไม่มีแล้วนับน่ะ
ไม่ได้อีโมสองจะมาใส่บินผมเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าว
เอาวันนี้
เขาบอกว่าอีโมสองว่ะ
ไม่มีอ่ะ
เอา
ผมก็ผมก็พูดอย่างนั้นแหละ
ปะ พี่เขาอีโมสองปะ
เอาไงเป็นงั้นน่ะ
อีโมสองมันต้องปั๊มยาป่ะอีโมสองมันต้องปั๊มยาป่ะแต่ผม
จริงจริงต้องปั๊มยา
เออ
อีโมสองไม่ได้ตั้งหลายแบบ
อีโมไหลหรือเปล่านี่อีโมไหล
อีโมอีโมแบบต่อเนื่องเฉยๆไม่ได้อีโม
โค
ติดเก่งละอีโม
ทำไมเขาไปทำไมเขาไปเก่ง training ซะแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
จริง
เออ
ตีเออ
เขาบอกว่ากูอีโมสองอ่ะแต่กูอีโมแบบต่อเนื่องอ่ะเขา
เออไปติดเก่งซะและอีโมต่อเนื่องป่ะ
ไม่อีโมจะเป็นอีโมต่อเมื่ออีโมไหลหรือว่าเป็นอีโมสองยังไงก็โดนอยู่ดี
อะไรมันจะโดนได้ไงครับ ถ้าเป็นอีโมไหลมันจะโดนได้ไง
เอออีโมต่อเนื่องเออ
อีโมสองก็คือการโกงครับแต่อีโมไหลเนี่ยมันไม่โกงนะ
เป็นมันเป็นที่
จังหวะหรือเปล่า
โกงค่ะ
เออผมยัง
จังหวะจังหวะเขาไม่ได้คลิกขวาจังหวะเขาไม่ได้คลิกขวา
แต่เขาแบบคุยจุกเป็นคนพูดเองนี่ว่า เป็นไงครับคุณไข่หวานผมเก่งไหมผมอีโมสอง
ก็อีโมสองตัวไงเอ้า
เออ
ใช่ครับ
อีโมไหลอ่ะ
จะพูดแบบรวบคำมาครับ
ไม่
อ้าว
อ่ะมาหนึ่งล้าน
อ้าว
อย่างนี้ไม่โอเค
จ่ายเรื่องอะไรผม
ไม่โอเคอย่างแรง
เดี๋ยวพี่ก็เถียงเสร็จร้อยแล้วพี่
ขอเจอนะน้องน้องอะไรนะน้องแตงกวาขอเจอหน่อยนะให้อย่างเงี้ย
อารินอารินมาทำบัตรใช่ไหม
พี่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 ลองพี่ลองเช็คหน่อยนะ
ค่ะ
ใช่พี่เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันหน่อยนะ
ไม่น้องเฟิร์ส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 
น้องเฟิร์สอ่ะ
บัตรไงคะบัตรบัตรปกติ
เจอหน่อย
ขอเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อย
แบบนี้หรือเปล่าคะ เห็นดูกุญแจบ้านแล้วอ๋อโอเคค่ะ
ตกลำหน้า
เดี๋ยวหายเหรอ อ๋อ
อีไข่อีโมยังไงนะ ไม่มีเวลาบอกเหรอ ไม่ถ้าไม่ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขาแทงแทงโดยแทงเดียวตายสองคืออีโมสองแล้วถ้าเกิดว่าเขาอีโมสองรอบอ่ะ
ขอบคุณ เจ็ดสิบห้า ค่ะ
อันนี้คือไม่ใช่อีโมสองนะ
ไม่มีแล้วเนาะพี่ไม่เป็นว่ะ
อีโมสองคือจ้วงคือจ้วงเดียวแล้วตายสองอันนี้คืออีโมสอง
ที่บัตรแก๊งอ๋อโอเคค่ะเอาเหรอไม่เคยสังเกตบัตรแก๊งเลยอะ
ขอโทษนะขอโทษครับขอโทษครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ดีค่ะ
อยู่แก๊งไหนคะมีแก๊งไหมคะ
อยู่เอเลสค่ะ
แล้วมีบัตรบัตรแก๊งไหมคะขอดูได้ไหม
นี่ครับ
ไม่มีบ้านใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ปะ
มาถอดบัตรเหรอ
ใช่ค่ะ หนูก็ถอดบัตรใช่ไหม
ใช่แต่กุญแจบ้านหนูมันหายนะกุญแจบ้านเดียว
อ๋อหนูอยู่บ้านเดียวกับใครอ่ะ
นี่ไงพี่สืบพี่ซันแล้วก็ยาม่า
อืมโอเคค่ะ
พี่กระถินจะทำอะไรต่อ
พี่เก็บ quest อ่ะช่วงนี้แบบแบบตะลอนมากอ่ะ
ไอเพิ่งเข้ามาเนี่ยมาถอดบัตร
พี่เพิ่งว่างค่ะ ไปเร็วไปทวงกุญแจเรามันจะได้จบจบ
โอ้กำลังคุยเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะอีโมสองทุกอย่าง
อืมไม่รู้เรื่องด้วยหรอ
โง่ย
เฮ้ยมีผมด้วยหรอ
โอ้โห
ไปมีผมด้วยเหรอ
ฮะอะไรนะฟังไม่ชัด
ไป
ว่าไงจามู
ว่าไงไป
ว่าไงจามูลี่
ทำไมทำผมวันนี้อ่ะเฮ้ยไปทำผมนี้ได้แต่แกต้องถอดข้างในออกเลยฮะมันไม่เหมือนแก
ยังไง
แกต้องโชว์กล้ามหรือเปล่าข้างในอ่ะ
ไม่อันนี้มาถามอันนั้นเฉยๆไงว่ามันมีไอดอปหรือเปล่าเขาไม่ให้ใส่ชุดแก๊งอ่ะ
เฮ้ยพี่ก๊อตแอลสาวเหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพื่อนกันเพื่อนกัน
อันนี้ใครอ่ะ
แมว
ไอแมว
ใช่
ไอหมาไปไหนอ่ะ
เหรอคะ
ใช่แล้ว
ไอหมาไปไหนอ่ะ
ไอหมาไหนพี่ไอชิเหรอ
ทำอะไรเนี่ยฮะคุณมูลี่
จะไปเก็บ quest อ่ะ
เอารถสี่ไปเดี๋ยวไปด้วย
ไม่เอา ตามไปเองดิ
ตามไงอ่ะมีแต่มอไซค์อ่ะ
เราจะมาด้วยได้ไงก่อน quest มันคนละอย่างป่ะก็ไปทำของตัวเองดิ
ไม่ทำขี้เกียจอ่ะอย่านั่งรถไปโง่ๆอ่ะโง่ๆไปด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวชวนไปเล่นบาคาร่ามันมีน้ำเต้าปูปลาด้วยพาไปเล่น
เอาเลยโดนมาเยอะแล้วกับน้ำเต้าปูปลาไม่เอาอ่ะ
เขาจะแจ้งใบเอ็นซี
อะไรคะแจ้งใบอะไรหรอ
โอเคเจอกันมูลี่
นี่ใครอ่ะคนเนี้ย
คนนี้เหรอดูเอ็น
อ๋อสวัสดีค่ะคุณ
ดูเอ็น
เอ็นดูเขาเห็นในทวิตอยู่ต้องเป็นพี่หรือเป็นน้องหรือเป็นเพื่อนโอ้ยเป็นพี่แน่
ๆผมเพิ่ง
เขา
ยี่สิบอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาจริงว่ามูลี่
ใครคือมูลี่มูลี่อ่ะเนี่ย
พูดพูดตรงๆเลยนะเนี่ยสี่สิบ
ๆอ๋อเหรอ
ใช่
โอ้
ใช่ครับสี่สิบก็ได้ครับ
สี่สิบข้างนอกอ่ะ
จริงเหรอพี่สวัสดีค่ะทำไมพี่มีแรงเล่นคะหมายความว่าแบบ
โอ้
เสียจัด
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงแบบ
เสียจัด
ทำไมมีมูดสนุกอยู่
เอาเอากูเสียจัดเลยอ่ะ
คะ แบบพี่เล่นไหวได้ไงอ่ะหมายถึงว่าแบบสนุก
เล่นไหวผมเล่นเยอะกว่าคุณด้วยซ้ำ
อ๋อจริงเหรอ
จริง
สนุกใช่ไหม
แต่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 
ไม่สนุกครับ
เนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยแต่แต่เอาจริงมามูลีก็ไม่ต่างหรอกอายุอะ
จริงเราก็ไม่ต่างกันหรอกพอกันอะ
ต่างกันอยู่สี่สิบเลยนะน่ะ
เผื่อไงครับเผื่อไว้
อันนั้นอันนั้นถือว่าต่าง
โคตรต่างเลยนะคะ
ทีนี้ผมจะเข้าห้าสิบอะนะ
ไม่นึกสภาพห้าสิบมานั่งเล่นเกมหรอ
ยังแบบยังแฮนซัมเลย
พ่อกฐินยังเล่นผับจีอยู่เลยอะพ่อห้าสิบสาม
ใช่เอ้ามันเกี่ยวกับอายุเหรอครับไม่เกี่ยวแล้ว
เราไปเปลี่ยนชุดก่อนเถอะ
มันอยู่ที่สุขภาพหรือเปล่า
อืมโอเคค่ะแข็งแรงมาก
ใช่ครับยังไหวครับยังไหว
โอ้ยแข็งแรงมาก ไปแล้วนะคะ
ครับคุณมูลี่
ไปไว้เจอกัน
โอเคเจอกันครับมูลี่
ทำเขาทำน้องจริงเหรอพี่เขาสี่สิบจริงเหรอคะโอ้ยเจ๋งว่ะ